เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวของมุก หวังว่าเรื่องราวของเธอจะจุดประกายและสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คนนะครับ เพราะผมเชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพในการสร้างรายได้ และสร้างความสุขให้กับตัวเองได้ เพียงแค่คุณกล้าที่จะเริ่มต้น และกล้าที่จะค้นหาความลับที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณเอง วันนี้ผมอยากท้าทายให้คุณลองกลับไปทบทวน ความทรงจำในวัยเด็กของคุณดูนะครับ มีอะไรบ้างที่คุณเคยหลงใหล เคยมีความสุขกับการทำมันมากๆ แต่เมื่อโตขึ้นกลับลืมมันไปแล้วบางที นั่นอาจเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จทางการเงินของคุณก็ได้นะครับ ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไร ไม่ต้องกังวลครับ ช่อง Unlock Easy Money พร้อมที่จะเป็นเพื่อนร่วมเดินทาง และโค้ชส่วนตัวของคุณในเส้นทางนี้ ผมและทีมงานพร้อมที่จะให้คำแนะนำและแบ่งปันเคล็ดลับดีๆ ที่จะช่วยให้คุณปลดล็อกศักยภาพทางการเงินได้อย่างง่ายดาย และที่สำคัญที่สุดคือการสร้างความสุขไปพร้อมๆกัน และถ้าคุณพร้อมที่จะก้าวสู่การเป็นเจเนอเรชันสร้างสุขไปกับเราแล้วล่ะก็อย่ารอช้าครับ กดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงาน กดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้เห็นเรื่องราวดีๆ แบบนี้แหละถัดไปที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกเคล็ดลับ และแรงบันดาลใจดีๆ ที่เราจะนำมาแบ่งปันในทุกสัปดาห์ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ว่าเรื่องราวของมุกสร้างแรงบันดาลใจอะไรให้คุณบ้าง หรือมีคำถามอะไรอยากปรึกษาผม ผมพร้อมที่จะตอบทุกคำถามครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า กับการปลดล็อก Easy Money ที่คุณคาดไม่ถึง สวัสดีครับ ย้อนกลับไปเมื่อ 30 ปีก่อน ในค่ำคืนที่พายุโหมกระหน่ำ ผมยังจำภาพของคุณตาที่นั่งอยู่หน้ากล่องไม้ใบนั้นได้ดี ท่านบอกเสมอว่ากล่องใบนี้ไม่ใช่แค่ของเก่าธรรมดา